ตื่นเต้นและก็ดีใจเนาะมื้อนี้ที่ว่าเพิ่นทางเอื้อยเพิ่นก็อ่าใส่ใจอีหลีเนาะที่ว่าเฮ็ดเสื้อออกมาออกแบบมาให้ได้ใส่เป็นรูปตัวเองพี่น้อยเนาะอ่า
แม่นแม่น คัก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 เนาะว่าซั่น
บ่จิตกันเนาะ โอ
งามอยู่งามอ้ยู่
คือคืออยู่บ่จิตเลย
โอ้เนาะ
ก็คือเจ้าอีกแล้วเนาะ
โอ้เนาะก็ฮูบข่อยเนาะ
ใช่ไปคือผู้อื่นก็ว่า
ใส่คือไผซั่นเนาะ
บอกอีกบอกไปแล้วที่
โอ้โอ้
ดูข่อยใช่คือผู้อื่นเนาะ
ฮูบข่อยใส่คือไผซั่นเนาะคือข่อยเองนี่แหล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาผมมาพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนอ่าค่ำๆเนาะพี่น้องเอ้ยค่ำๆแลงๆมื้อนี้เนาะช่วงเวลาตอนสองทุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ทางบ่าวแสนก็อ่าสิมาแกะกล่องพี่น้องเอ้ยเนาะแกะกล่องทางอันเอื้อยนกยูงเนาะเพิ่นได้ฝากมาให้กับทางบ่าวแสนได้มื้อแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีอ่าโอกาสได้แกะเนาะพี่น้องเนาะหลายมื้อพอสมควรเลยนะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าทางในนี่แม่นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะนี่กล่องบักใหญ่เลยเนาะอ่าเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ยของทีมงานพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอ่าเนื่องจากทีมงานเฮาก็ช่วงนี้อ่าบ่ค่อยได้ไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อไปแน่มื้อบ่ได้ไปแน่เนาะคือทางบ่ต้าเพิ่นก็ลำนาบ่จิตเพิ่นก็กำลังกึบตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลยบ่ได้ค่อยไปนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยว่าสิทางบ่แซนก็อดบ่ได้นะพี่น้องเนาะอยากแกะเบิ่งอะนะพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นฝากหยังมาให้นะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้บอกนะว่าอ่าเพิ่นฝากหยังมานะมีแต่ว่าอ่าเพิ่นบอกว่าอ่าบ่แซนอันอ่าเอื้อยส่งเครื่องมาให้เด้อว่าซั่นนะแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นคือสิให้เฮาลุ้นว่าซั่นซะเนาะอ่าแกะลุ้นเบิ่งหั้นแหละว่าแม่นหยังสินะแต่ว่าก็ถือว่า <laughs> ลุ้นคือกันแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่บอกว่าเป็นหยังซี่นะนี่ตามที่ฉันเบิ่งนี่ก็มันก็บ่ได้หนักปานใดเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นของทีมงานว่าซั่นเนาะอ่าแต่ว่าทีมงานเราบ่ครบพี่น้องมื้อนี้เนาะอ๋อก็สิได้ลงมือผู้เดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากฮู้มีแต่ว่าแกะแล้วก็สิเอาไปให้ทางทีมงานน่ะนะฮู้ว่าเป็นหยังนั่นก็สิเอาไปให้เพิ่นสินะ <laughs> เพราะว่าถ้าหากว่าเฮาสินัดกันแบบว่าอ่าถ้าได้ออกไปพร้อมกันแล้วจังถ้าเฮานัดแบบว่าหมู่สินะนัดทางทีมงานน่ะนะว่าอ่ามื้อใดได้ออกไปพร้อมกันแล้วจังสิแกะมันก็สิเป็นอ่าเวลาหล่นนะนะพี่น้องเนาะก็เลยอยากแกะเบิ่งอ่าว่ามันหยังสินะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าอะไรลำไห้ลำหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอาสิมาอันเบิ่งก่อนเนาะเข้าใจแต่ของแต่ละคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยากลำเบียดลำงานเพราะก็อันแล่น ลำไม้ลำหน้าน้ำในเนาะและน้ำน้ำน้ำในในพี่น้องในช่วงนี้ก็ได้เนาะยันฝนบ่ตกมาอีกโอ้ยบ่มีน้ำดำเลยมันสิยากไปอีกพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็นี่โอ้ย <laughs> เกี่ยมมาได้พี่น้องเนาะกังไก่เฮาคือสิได้แกะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลายความข้องใจก่อนว่าเป็นหยังอะนะเพราะว่าถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเฮาคือกันนะว่า <laughs> นี่พี่น้องอ่ากล่องบักใหญ่ๆเนาะเอาคือเสียงเปิดประตูไปหน่อยเนาะว่ามีคนมาบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เฮ็ดหยังกันนั่น
ฮะ
เฮ็ดหยัง
อ้าวสบายดีบ่จิตโดยสบายดี <laughs> มาแต่ไสอันนั้นโว้ย
เอ้า เอ้ายังเปิดกล้องบ่
ฮะ เปิดกล้อง
โอ้ย
นี่แล้ว
โดยโดยพี่น้องโดยพี่น้องสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
มันยังบ่เสร็จน่ะนะ
จะมาแต่ไสน่ะ
โอ้มากันนำบ่ก็บ่ทัน
โอ
โอ้้
จะไปแวะอยู่ไสน่ะ
ฮะ
จะไปแวะอยู่ไส
ห่านเข้มทางกันแน่นอนพ่อพี่น้อง <laughs> บ่ยอมบ่ยอม
โอ้ห่านเกมทางห่านอย่างเนาะบาดนี้เนาะ โอ้สงสัยแล้วเจ้านี่
ค่อยขับมาพี่น้องค่อยขับมาเนาะ
โอ
มันยังบ่เสร็จนี่
้ ข่อยลังว่าสิลอยแก้ผู้เดียวข่อย
ค่อยมาทันตอนน่ะช่วงที่ว่าหยังก็สิแกะผู้เดียวแกะหยังแกะผู้เดียว
โอ้
ไม่หยังพี่น้อง
คือบ่บอกกันแน่ติเอ้าข่อยก็บอกหลายมื้ออยู่เลย
เออ แม่นบ่ คือยินข่าวว่าแกะผู้เดียวแกะผู้เดียวห่วยคือเป็นแนวนี้ว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเจ้ากันนั่นน่ะสิกลายมื้อเลยเนาะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
ข่อยอุตส่าห์
พุ่น อยู่นอกทางพุ่นพี่น้องอยู่นอกทางเห็นเพิ่นประตูนี่แหละ
โอ้ยเจ้าก็จะแม่นมาทันเวลาเนาะ
บ่แล้วก็อ่าคันสิลอยก็ลอยบ่เนียนเนาะพ่อพี่น้องลอยก็ลอยบ่ดังเนาะ
โอ้หลังโพดติ
บ่ดังโพดนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะเทน่าต้องชุบชิบได้ที่ไหนเนาะ
เออได้ได้เนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดจังไดเนี่ยมันเป็นของไผเนี่ยบ่จิตมีส่วนร่วมนำอยู่บ่
อืม อ่ามันว่าเป็นของทีมงานบ่จิตเนาะขาดแต่บ่เวียดเนาะอ่าเพิ่นว่านะขาดแต่บ่เวียดเพิ่นว่านะแต่บัดนี้นะเพิ่นว่ารอบหน้าเพิ่นว่านะ
เออ อ๋อบ่เวียนหยังเนาะ อืม โอ
แต่ว่าทาง้บ่แสนเองก็บ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นฝากหยังมานี่น่ะ
บ่จักบ่
บ่เพิ่นบ่บอกว่ามันหยังสินะบ่แสนก็
โอ้
นี่สั่นสั่นเบิ่งติได้บ่จิตอาจจะคิดว่ามันหยังจ้ะ
เป็นกล่องเนาะ มันจะเป็นเบาๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เบาๆ เป็นเบาๆเป็นแนบๆอยู่เนาะ
เจ้าว่าผ่าไปจัก
ป่าบ่อาจจะว่าหมกทุเรียนนี่บ่แม่นเด้เนาะ
<laughs> ทุเรียนกินมันต้องมาก่อนนะพ่อ <laughs> อ่าจากที่เราเดาเด้อน่าจะเป็นมันเป็นนวลๆเนาะแต่ว่า
<laughs> โอ้ยเนาะ เป็นนวลๆเนาะ
แม่นจะจะเบิ่งดู
เอ้ายังหมด
อ๋อประมาณจะเป็นเสื้อที่ว่าเพิ่นพับเป็นแบบระเบียบไว้เนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ อ๋ออันนี้บ่
อ่าจากจากที่น่าเดาๆเด้อเนาะ
บ่แซ่ก็สิประมาณนั้นคือกันแหละพี่น้องเนาะคือคือจะแม่นเสื้อผ้าเบิ่งนี่
ลองบ่ น่าจะเป็นแบบว่า เด้อ
อันนี้คือเหลาเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
คือคาดเดาของบ่จิตน่ะ
อันเหลา
คือทางเพิ่นน่ะซื้อเสื้อ <laughs> ขออนุญาตเนาะอันนี้คือคุมเดา
เนอะ
อ่าซื้อเสื้อมาแล้วก็พับให้มันเป็นระเบียบแล้วก็อ่าตัวนึงมันมีผ้าถุงไว้อ่าตัวนึงก็มีผ้าถุงไว้ผ้าถุงไว้แบบนี้เนาะสำหรับบ่จิตคิดเด้อ
อื ม เจ้าก็จะเหลาเป๊ะหลายกว่าเจ้าก็
เอามันจากที่ว่าจับซี่ก็เห็น
สัมผัสบ่
จับซี่ก็เห็นรถเนาะพี่น้องนะ
เห็นภาพแล้วบ่
เห็นภาพแล้วเด้อ
เออ
ลองลองมึงดูเอา
เอาถ้าลองเบิ่งซะเนาะพี่น้องเอ้ย
คันสิแม่น คือบ่จิตนี่บ่ได้ฮู้นำนะพี่น้องว่าทางในมีอิหยัง
เออ เนาะคือกันแล้วบ่แซนก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าอันนี้บ่แม่นบ่แซนว่าเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่บอกอีหลี เพิ่นบ่บอกว่าเป็นหยังซี้นะเพิ่นอาจสิแบบอ่าเซอร์ไพรส์หยังจักอย่างอะนะ
แล้ว บ่แม่นผู้เพิ่นนั่งเบิ่งนั่งหัวควันอยู่จักเดี๋ยวนี้เนาะพ่อพี่น้อง
เอาเนาะผู้เพิ่นฮู้ก็อาจสิหัวอยู่แน่เนาะ
โอ้
เพราะว่าบ่แซนก็ถามอยู่ว่ามันหยังเนาะเอ้ยแต่เพิ่นก็บ่บอกซี้นะ
บ่บอกเนาะ
เพิ่นก็คือสิให้เฮาลุ้นนั่นแหละ
เอ
อ่าถึงถึงสิเป็นบางทีเฮาคาดเราว่าเออมันอาจสิแม่นแต่ว่าก็อ่าบ่เป็นหยังเนาะเฮายังบ่ฮู้เด้เนาะ
อ ยังบ่จักเอาคำว่าอ่าแม่นนี่แสดงว่าบ่จิตนี่จิตสัมผัสดีเด้นี่เนาะอ่ามี
เออถึกเนาะ เนาะ
มีอันน่ะความสามารถพิเศษเนาะพ่อพี่น้อง
อ๋อยุงกินเลยพี่น้องเนาะ
อืม อันนี้คือ เดาเอาได้พี่น้องบ่จักอีหลีผมกินนี่ครับคำว่าแม่นนี่ก็ป้อยอมรับใจเจ้าของ
โดยทางบ่แสนก็ มาเฮือนผู้เดียวมื้อนี้นะ
มาพอดีบ่
แม่นพากันมาแต่พุ่นเลยมันค่ำพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้แวะออกหน้าผู้ยังเจ็บศอกอยู่น่ะโอ้โต
เอ อ เป็นหยัง
ลำนา
ลำหน้าจะเจ็บศอก
ลำนาลำลำบ่โตจะได้แล้วล่ะบ่เจ้า
โอ้ยังยังหลายพี่น้อง
ยามใดก็คือบ่ว่างตลอดแท้เนาะโอ้ยบ่จิตนี่
นี่พี่น้อง จนจ้อยพี่น้องเอ้ยไปยินน่ะเนาะ ลำหน้าลาย <laughs> จ้อยจ้อยแต่เก่า
เออลำลาได้บ่ บำรุงได้หลายเนาะ
จ้อยแต่เก่าเนาะว่าซั่น
เออ เบิ่งไมค์พี่น้องเนาะอย่าว่าลืมเปิดไมค์โอ้ยพอแฮงแน่เนาะ
อืม
อ่า
เป็นหยังเด้เนาะถึงเวลาแล้วบ
บ่ตาเพิ่นก็จักสิจั่งใดอะพี่น้องเนาะ
่ อืม
อ่าใกล้แล้วบ่เพิ่นเนาะบ่ได้ค่อยไปนำกันเนาะช่วงนี้บ่จิต
เพิ่นดำหน้าพ่อเฒ่า คำว่า อ่าโคงเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าแกะออกมานี่แล้วคันว่าแบบบ่ตาเพิ่นบ่ว่างก็ดีก็สิให้บ่แซนเพิ่นจับกล้องฮ้วนไปหน้าเพิ่นเนาะบ่แซน
แซงกลับมาเฮือนผู้เดียวแม่นุ่นก็บ่ได้มานำ
อืม
ปกติเนี่ยนุ่นน้อยเพิ่นสิมาเบิ่งนี้ มามานั่งอยู่นี่บ่ได้ดอกอันนี้คือประจำตำแหน่งเพิ่นเด้นี่เพิ่นสิเบิ่งการ์ตูนอยู่นี่เนาะอันนุ่น
อ่าโทรศัพท์ อืม โดยโดย
อ่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา
มาพี่น้อง
มาเฮาก็สิได้ลงมือเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเวลาตอนนี้ก็ โอ้ย สองทุ่มปลายแล้วพี่น้องเนาะ
สองทุ่มเนาะอ่าพี่เด้พี่น้องเอ้ยบ่จิต
เออ ก็มาแต่เวียกแต่งานพี่น้องเนาะก็ กำลังมาฮอดบ่เบิ่งหนึงนี่พี่น้องยังบ่ได้อาบน้ำอาบในเนาะ
แม่น
ก็ได้อดบ่ได้นะอดบ่ได้นี่ก็เลยอยากจะแกะเบิ่ง
มา
ว่ามันแม่นอีหยัง
ไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
เพราะว่าบ่ใช่มาป้าไว้เฮือนนี่สามมื้อหรือว่าสองมื้อแล้วจัก
อ
ที่เอามาป้าไว้นี่ได้
ืม
ก็ย้อนว่าก็สิยังบ่ได้ลอยแก้เด้ยังยังปกติได้ได้นี่
ยัง ยังยังเอี่ยมอยู่เนาะ
แม่นแม่นบ่ใช่บ่ได้ <laughs> อ่าลอกเล็กบ่ได้คือว่าต้านี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ท่องเบิ่งแล้วเนาะ
<laughs> ยันว่าชอบมึงแล้วมันลอยแล้วเอาสำหรับมื้อนี้ก็ที่ว่าบ่ครบกับทีมงานก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า
อ๋อ
อัน อ่าเครื่องนี่นะที่ว่าเฮาแบบบ่ได้แก้พร้อมกันกับทีมงานนั่นนะ
ต้องอ่าบ่เป็นหยังดอกพี่น้องตามสถานการณ์มันเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวียกช่วงงาน
ยามเวียกยามงานเนาะแม่นแล้วพี่น้อง
ยังแม่นนะ เออก็เลยว่าเอ้ยถ้าเฮาแก้เบิ่งแล้วก็เฮาฮู้แล้วก็จังเฮาก็จังพบพ้อก็จังเอาให้เพิ่นสินะ
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
อ่าเอาเดี๋ยวลงลงมือเลยพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ลงมือได้บ่
อ่าลงมือก่อน
ก็สิรอลุ้นเบิ่งเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้อง บ่จิตน่ะอยากให้แล้วดำนาไวๆอยู่พี่น้องเอ้ยจังไปว่าเต็มที่อ่าแม่นเต็มที่ในการเฮ็ดอ่าเวียกเฮาหั้นนะแต่ก็เฮาก็ไปบัดนี้อยู่เนาะพ่อพี่น้อง
ไปเวียกสะดวกเนาะ อืม
อืมบ่แม่นว่า
แก้ไปได้บ่จิ
จะตัดไปจักบ่ใช่แม่นอีหลีจักแม่นอยู่
อ๋อ อ๋อแหกแหกนี่ก็ได้
เออแหกกลางแหกกลาง แม่นอยู่เดะนี่เนาะพ่อพี่น้องน่าจะเป็นคือบ่จิตเว้าอยู่เบิ่งนี่ก็ได้เนาะ
อืมขาดไปจัก ต้องเอาให้นี่ออกก่อน
ให้ช่องคนบ่ ช่องผมบ่
อยู่ห้องช่องไหมเจ้านะ
บ่สองบ่
รุ่นมันก็บ่รู้
สองคนเนาะพ่อพี่น้องสองคนเนาะอ่าจังไดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
โดยตอนนี้ก็อยู่เฮือนของบ่แซนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า อ่า
เจ้าก็นอนเฮือนผู้เดียวบ่ว่าจิต
นอนเฮือนคนเดียวเนาะพ่อพี่น้อง
อืม
ก็มีแต่ว่าสิ อ่ารุ่นนำกันสองคนกับบ่แสนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง
บ่ต้าก็เบิ่งในคลิปเอาเด้อบ่ต้าเด้ออย่าเพิ่งน้อยใจเด้ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อบ่ต้าเด้อ
เออ
เอาว่าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่นี่กัน <laughs> เออ
อืม
เพราะว่าเจ้าก็ ช่วงมื้อหนึ่งลำหน้าแม่เพิ่นเนาะ นี่ลำหน้าลำหน้าในเฮือนเองบัด
มื้อนี้ลำนาอ่าแม่น บ่จิตเองก็ พังไปเนาะพ่อพี่น้อง
เพิ่นสิเซอร์ไพรส์ใดๆเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
เซอร์ไพรส์
บ่บอกอีกแล้วพ่อพี่น้องเพิ่นก็ยิ้มอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ <laughs> แม่นอีหยังเด้ว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้อง
เอา เดี๋ยวนี้เราตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วยบ่
นี่ๆตัดได้ ดูพร้อมกันบ่
อ่าให้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่หรือว่าเฮาบ่เฮาบ่เห็นบ่
เอาพร้อมกันแล้วแล้ว แทนแทนแท
แท นๆๆๆบ่จิตบ่เห็นเด้อเห็นนะมีหยังก็
น ปึ๊บ
แม่นอีหลีจักแม่นความบ่จิตเว้านี่
โอ้ ปึ๊บปั๊บ
เอ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ปอ
แม่นอีหลี เอ้า
ปอ
โอ้สุดพิเศษแท้ดิ
โดยโดยพี่น้องบ่แซ่นว่าก่อนเป็นเป็นผู้ใหญ่ทางใดน่ะ
ผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเอื้อยนกยูงเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเอ้ยนกยูง
โอ้สิได้ปิดนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง
โอ
โอ้
เพิ่น้ โธ่
เอ้า
รุ่นเพลงขนาดเลยว่าจิตเลย
ไปเถอะ
อันนี้อันนี้คือดีใจนะพี่น้องเพิ่นก็จังพ่อเพิ่นจังบ่บอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า
เพิ่นใส่ใจดีเด้ โอ้โต
โอ้
ว่าจิตเนาะ
ยคือเป็นได้พี่น้อง
บ่บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย จังพ่อเพิ่นเพิ่นแซนพยายามถามเพิ่นบ่บอกเนาะ เพราะเป็นตื่นเต้นดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปอ โอ้
เอาจิตนี่บ่จิต
เจ้าต้องจื้อของเจ้าเองเด้มันมีอันน่ะแบบว่า
อ๋อ โอเค อ๋อเป็นเอกลักษณ์อยู่เนาะ
มันมีบ่ คำแสน
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
อ๋อขน้ลุกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เคยพี่น้องบ่เคย
บ่เคยไล่แบบนี้เทื่อนะ
บ่เคยแบบว่าโอ้ น้องชายบ่จิคือโลแท้พี่น้องนี่
เอาเอาเอา
นี่
ไปเจ้าได้จ้ะ
อ๋อ
ไอ้เบิ่งของเจ้าก่อนเบิ่งของเจ้าก่อน อืม
คือดีแท้นี่พี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ยทางหมู่เซนจากอันนี้คืออ่าคือเจ้านี่เจ้าครับอันอันบ่าวเจ้าเจ้ากับน้องชายนี่ฮู้ได้ดิ
โอ
วันนี้
้ มีอันนี้ของไผนี่ บ่เซนบ่เซนกับบ่ต้าบ่ ผมดู เดินเดินเดินโอ้
โอ้โห
อันนี้คือเฮาฮู้แต่ว่าผมมีพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันเบิ่งคักบ่
โอ้
ป้า
ตื่นเต้นแท้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะบอต้าวันนี้พี่น้องเอ้ย
ตัว ปอ
โอ้เสียทีเดียวทางบอต้าเพิ่นบ่ได้มาทำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคิด
ปอพี่น้องคือเป็นอันนี้นี่เนาะ
เพิ่นบ่บ่ได้คิดว่าบ่ได้คิดได้ฝันว่าสิเป็นจังซี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
อ่า
เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่จิตบาดนี้เฮาแกะออกมาก่อนได้ฮู้ก่อนเนาะ
เพราะว่า เอาจริงๆเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตกับบ่แสนนี่ก็กับทางทีมงานนี่ก็สุดแต่ว่าอยากให้เปิดพร้อมๆกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันว่าสิถามบ่ต้าน่ะบ่ต้าเพิ่นน่ะบอกไว้ก่อนแล้วว่าจนเท่าแล้วนำอันน่ะดำนา
เท่าลำหน้าแล้วแม่นบ่บ่จิต
แม่น ดำนาแล้วของอันน่ะสามีเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
คือสิโดนเนาะ
แม่นแม่น
โอ้แต่ก็ผิดแบบว่าโอ้ยสิว่าจังใดก็เนาะพ่อพี่น้องมันเป็นแบบ
โอ้ครั้งแรกว่าจิตเอ้ย้
โอ
ครั้งแรกครั้งแรก
โดยโดย
แต่ว่าก็
เนาะจะให้แบบว่าเปิดเห็นพร้อมๆกันมานี่นี่อืม แต่ว่าฮู้ฮู้นี่บ่เฮาให้เขาเจ้าเบิ่งบ่
ฮะ
ฮู้บ่ตากับบ่คำนี่
แม่นบ่ให้เบิ่งก็ได้
บ่เฮาให้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง
แม่นบ่ให้เบิ่งเอาซั่น
บ่เฮาให้เบิ่งเด้อ
อ่าเอาบ่เบิ่งแต่เบิ่งแต่
เบิ่งแต่ของบ่จิตเนาะ
แม่นแม่นเอาซั่นก็ได้เนาะ
เอาแบบนี้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่าแล้วก็จัง เอา
ของบ่จิตบ่
บ่จิตแม่นเด้อ
ของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยทางบ่เชนตื่นเต้นแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จิตหล่อแท้นี่
อ๋อ ปาตะ
<laughs>
พี่น้อง
โอ้ เออเพิ่นก็เฮ็ดมาคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโธ่แสดงว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ ใส่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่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 จิตคิดออกใหม่แล้ว น้ำบ่อาบก็ยาพี่น้องเอ้ย
ใส่ลองเบิ่งได้บ่จิตเด้ยบ่ได้นะ
<laughs> น้ำบ่อาบก็ยา
น่าบ่อาบคือการบ่บ่แซงก็สิขออนุญาตเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
นะ ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาต ป้า
เอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปเปลี่ยนแปลงมาใหม่พี่น้องเนาะแปลงร่างมาใหม่บาดนี้พี่น้องเอ้ย่
<laughs> เอ อ
นี่แล้วป๊า
บ่าวเซนบ้านเฮาติ
ดโธ่ บ่าวแสนบ้านเฮา
อันนี้นี่เขาเขาเจ้ามันจะเป็นแบบว่าออกออกออกสไตล์แบบ
ทางหลังมีชื่อบ่
บ่
อ๋อแต่ว่าบ่ได้มีชื่อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีบ่มีแต่ว่า
มีแต่รูปพี่น้องเนาะ
มีแต่รูปมีแต่รูป
นี่
เอ่
อ๋อ
อ
นี่พี่น้องเนาะ
ออกออกลายแบบการ์ตูนการ์ตูนบ่
แม่นเป็นการ์ตูนการ์ตูนแน่
โอ้ คักอยู่พี่น้อง
โอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ว่าได้อ่านุ่งเสื้อ
อ่ารูปเจ้าของ
รูปเจ้าของ
คือกัน นี่ดิพี่น้องบ่จิตเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แทนแทนแทน
โอ
อันนี้น่ะ
้ เพิ่นก็เอาตาม
อ่าหน้าปกเฟซเนาะ
เฟซเฟซเจ้าไปสิบ่
แม่นหน้าปกเฟซเด้
อ๋อ
<laughs> นี่เด้พี่น้องถ้าถ้าผู้ใดได้ได้เฟซบ่จิตน่ะน่าจะเห็นอยู่แบบนี้น่ะเนาะ
เนาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์กับรูปนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เลยก็ว่าได้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นรูปเอกลักษณ์ในช่องเลยหั้นนะ
เออ
อ่า
ปาพอดีเลยเด้อพี่น้องส่งเสื้อน่ะเนาะพอดี
พอแซงกับพอดีคือกันของเจ้าใส่หยัง
แทนแทน อ่ะเบิ่งดู
สอง เอ็กซ์
สอง เอ็กซ์ บ่
โดย
ปาเตอ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เด้พี่น้องหมวก บวกตัวเกินมานี่เด้ตัวตัว ตัว J บ่
ตัว J บ่ J มันเอ้ยไม่น่า J
J เนาะ
แม่นแม่น ไอ้ตัว K นี่คือจะเป็น
นี่เด้พี่น้อง บ่ได้ก็เป็นทีมงานเนาะบ่แซ่นเนาะ
เป็นทีมงานเลยนะพี่น้องเนาะ
คือเด้ล่ะ
ต้อง นัดมือกันแล้วว่าจิตแบบบ่ไล่ไปนี่นะถ้าเกิดเพิ่นใจใจขนาดนี้อ่ะต้องต้องได้นัดกันแล้ว
เนาะ
ต้องใส่เสื้อแบบนี้ให้เพิ่นเบิ่งอ่าให้ให้เพิ่นได้เห็นให้ทางเอื้อยเพิ่นได้ภูมิใจเนาะ อ่า
โอ้เสื้อนี่นุ่งสบายพี่น้องเนาะมันมอน
ม่วนขนาดเนาะว่าจิเนาะ
มันมอนเนาะ
คือจะเป็นแพ้ลีได้พี่น้องไอ้นี่กะ
อ่าตัวผู้ดีงามเลยเลยพี่น้องเอ้ยคักก็ดีเนาะ ผู้ดีเนาะเข้าเนาะเข้ากับมันน่ะแบบสีเฮาอยู่เนาะพ่อพี่น้อง แบบว่าหุ่นกับมันน่ะ อ่าผิวเนาะคักอยู่คักอยู่
แบบเวลาเฮานุ่งแล้วก็แบบ โอเคเลยเนาะว่าจิเนาะ
กลางคืนเนาะมันเลยเป็นในนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คักๆอืม
เอ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อ๋อก็แจ้งอยู่ได้บ่จิได้คันว่าเราไปเบิ่งใกล้ๆนะ
เด้อ เจ๋งอยู่บ่
อันนี้อันนี้เราเราเบิ่งในมุมแบบว่านั่นซื่อๆมีเสื้อหนึ่งโตเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
อ่า
หมวกนำเนาะ บ่จิตนี่
แม่นไหม
เจ้าได้ใส่หมวก
มักมักเลยมักเลย
เจ้าใส่ใส่หมวกมาจับอยู่แล้วเนาะ
แม่นบ่ได้ก็คือสิใช้ดอกพี่น้องเอ้ยใช้ตลอดเนาะอ่าบ่ได้ก็
อื ม
อันนี้ของบ่ตะ
แสดงว่าเพิ่นต้องไปไล่ไปสั่งมาโดยเฉพาะเลยอันนี้นะ
สั่งได้นี่เนาะอืม
สั่งเฮ็ดโดยเฉพาะเลยพี่น้องเนาะ
บ่ตาเนาะตัวที่เนาะอ่า แม่นบ่อันนี้ของไผซะ
แล้วก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี คนแรก คือกันนะแม่เนาะน้องบอยจิตเนาะเป็น
อื ม แบบใด
เอฟซี คนแรกที่ว่า อ่าเฮ็ดหมวกแล้วก็เฮ็ด
สแกนนี้เอ่อ
อ่าเฮ็ดแม่นเฮ็ดเฮ็ดเสื้อแบบว่า เป็นรูปของเขาเองอะนะมาให้ใส่อะนะบ่เจ้
นี่ของว่าแชนตัวนี้ <laughs> ตัวโซเซนนี่ของมาค้ำคำเซนดิอันนี้ของมาค้ำเนี่ยนี่นะ
ฮะ
นี่ ตัวโซเซนนี่
อาจจะคือว่าอย่างนั้น
แมนแมนเอ้าอันนี้นะอ่าเพิ่นย่อย่อมาด้วยตัวเอ่อตัวคอ อันนี้นะ
เอาเคเอาของของบ่แสนมันมัน
เออ แม่นตัว S ตัว
B
S S นี่ดิ S
เพราะว่า
S S นี่
แม่นบ่ว่าบ่จิต
แมนแมนแมนชื่อบ่จิตนี่ นี่นี่น้องพ่อพี่น้องโอ้หากสังเกตเนาะ
ใช่ใช่ไปใช้เบิ่งบ่ได้
ฮะ เอ้าน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็เคยอยู่บ่แซนเคยอยู่ชื่อบ่จิตนี่
ตัวข้อบ่นี่นะ
บ่แม่นตัวคอ
ตัว
อันนี้คอน่ะ
ตัวซอบ่
อ่าแม่นแล้วแม่นแล้ว
แทนด้วยตัวซอมันบ่
แม่นแม่น
อันเคนี่คือคำแสนเนาะ
ตัวคำบ่คำ
คำแสนเนาะอ๋อโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่คำ บ่คำไม่ชื่อแม่นแหละ <laughs> หากกระชูดูเมื่อพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆมัวแต่ดีใจดิ
ถ้า เพิ่นเพิ่นคือสิหัวหัวเยอะนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอ้าเพราะว่าเพราะตามตามหลักดีๆนะอันชื่อของบ่แสนนะมันสิขึ้นตัวข้อคือกันเด้
เออ คำ
เพราะว่าคำแสนไข่ทองคูณ
อืม
อ่าชื่อวัดน้ำของบ่แสนเด้
เนอะแต่ว่าเพิ่นเอาตัวย่อเนาะพ่อพี่น้อง
เพราะว่าอันนี้น่ะคือคือตัวนี้น่ะคือตัวตัวย่อมันบ่
มีแต่ย่อ แม่นแบบว่าตัวตรงเลยนะตรงกับมันนี่เลยเอาตัวที่ว่ามันแม่นรถน่ะนะว่าแซนื
อ๋อ อืม อ มเพราะว่าเราก็บ่ฮู้
อ่า เอาบ่ได้ว่าเบิดน้ำเด้เนาะว่าคำว่าเบิดน้ำเฮงคักได้พี่น้องเอ้ยสมจิตพุ่นแหละ
แม่นๆๆ <laughs> โอ้ดีใจแฮงแท้ถือว่า
เออ
เพราะว่าบ่ใช่ก็อยากอยากแกะมาโดนเลยนะพี่น้องปั๊บตอนแรกว่าสิ
แต่บอกบอกตรงๆเลยก็คือในเรื่องอ่าหมวกน่ะคืออ่าเป็นอ่าอักษรอ่าของแต่ละคนอยู่แล้วชื่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าแต่ว่าอยู่ในเรื่อง อ่า รูป รูปน่ะเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องอ่ารอติดตามมาชมเบิ่งเนาะอ่า
ว้าใช่สิก็ โอ้คักเลยพี่น้องเนาะ
คักๆๆโอ้
โอ้มีกำลังใจขึ้นมาแบบ สูงๆสุดๆเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตื่นเต้นและก็ดีใจนำมื้อนี้ที่ว่าเพิ่นทางเอื้อยเพิ่นก็ อ่าใส่ใจอีหลีเนาะที่ว่าเฮ็ดเสื้อออกมาออกแบบมาให้
แม่นแม่น
ได้ใส่เป็น เอ
โอ้พ่อดีงามเลยเนาะมันเลยกะ
อครั้งแรกเลยเนาะที่ว่าได้นุ่งเสื้อเป็นของตัวเองแบบที่รูปตัวเองพี่น้องเนาะ อ่า
คักๆๆๆเนาะว่าเซ็นครั้งแรกก็ดีครั้งแรกเนาะ
ดีใจบ่เกือบแล้วเจ้าน่ะเกือบแล้ว
ฮะ เกิดหยัง
เอ้า ข่อยแก้ผู้เดียวข่อยข่อยชู้ผู้เดียวข่อยเด้
โอ้ยเนาะก็ได้ยินคำว่าเวอร์ชันจะบ่รุ่นซำแบบนี้ดอกเนาะ
เนาะ
คำผู้เดียวบ่รุ่นคักเลยเนาะพ่อพี่น้อง้
โอ
แต่ขณะนี้ก็ยังอยาก
อันนี้
นั่นอยู่
ของมอต้าบ่ตัวนี้นะ
ของบ่ได้บ่ได้
อ๋อ
ปา
ตัวต่อต้าบ่นี่นะ
แม่นแม่นตัวที่
อืม เคนี่คือคำเนาะโอ้เข้าใจผิดว่าเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าความจริงแล้ว
แม่น <laughs> นั่นแหละชื่อคำคือกันเนาะ
แต่ว่าบ่ใช่ว่าซื้อคำคือกันเด้ คำแสนไข่ทองคูณเนาะชื่อเบิดนามเลยพี่น้องเอ้ย
อื ม คักเนาะงามงามงามพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่า ปาโตเข้าท่าเนาะบ่แซ่น
โอ้เราไปลองดีใจเลยภูมิใจเนาะ
ผู้ดีงามเลยจัก
โอ้ของหมอจิตกันเนาะ
งามอยู่งามอยู่
โอ้คือคือยังบ่จิตเลย
โอ้เนาะ
ก็คือเจ้าอีกแล้วเนาะ
โอ้เนาะก็ฮูบข่อยเนาะ
ใช่ไปคือผู้อื่นก็ว่า
ใช่คือไผซั่นเนาะ
บอกอีกบอกไปแล้วที่
โอ้
ดูข่อยใช่คือผู้อื่นเนาะ
ฮูบข่อยใช่คือไผซั่นเนาะคือข่อยเองนี่แหล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอื
โอ
ม้
โดยโดยโดย
โอ้คักเนาะบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้องเอ้ยพอดีนุ่งสบายเออ
พอดีงามเนาะ แบบแบบผ้าก็งามในบ่จิตแต่แบบมันม่อนเนาะผ้ายืดเลยพี่น้องนี่
ผ้ายืดเด้
นี่แบบเสื้อตรงที่ว่ามวยไทยถ้าเกิดเป็นผากไม้ตอนนั้นกับบ่แสนใส่เป็นประจำเลย
อันเดียวกันแบบว่าเสื้อนุ่งสบายเห็นบ่
แม่น
มันสบายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
นุ่งนุ่งมันนุ่งง่ายนุ่งแบบแบบบ่ระคายเคืองแบบผิวเฮาอะนะ
โดยอ้ายสิหาได้สดซะดอกบัดนี้ก็ได้
บ่จิตอ้าว
คักพี่น้องคักๆๆเนาะนี่เด้
เอาเดี๋ยวเราพี่น้องเนาะสรุปแล้วอันนี้เฮา
เออ อ่าบ่พอให้เบิ่งแล้วเนาะพ่อพี่น้องเออ
อ่า ไว้เบิ่งว่า ยังของวัดต้าก็บ่คำเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อ่าจะออกลายแบบการ์ตูนการ์ตูนเนาะพี่น้องคักเนาะนี่เนาะ
อืมวัดต้าโหวัดต้าก็บ่ธรรมดาอันนี้เบิ่งเบิ่งในเฮาก่อนเนาะ
เข้มๆเนาะ
อ๋อ
อ่า
พี่น้องเนาะ
ออกสไตล์แบบว่าอ่าโอ้เนาะแอนิเมชันพุ่นแหละพี่น้องแบบการ์ตูนแอนิเมชันน่ะนะ
แม่น แม่นแม่นงามงามของบ่คำนี่คือการ์ตูนคักเนาะบ่คำเนาะ
แม่นแม่นของบ่คำแฮ่งคือการ์ตูนคักการ์ตูนแอนิเมชันเด้พี่น้องแม่นบ่แอนิเมชันบ่แอนิเมชันเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น แม่นก็คมดีอยู่เนาะภาพมันเฮ็ดออกมาเนาะ
ก็
เป็นหยังจังพากันแบบอ่าทวงแล้วทวงอีกอ่าออกแล้วออกอีก
บ่เคยแบบนี้ได้พี่น้อง
อันนี้คือเป็นความรู้สึกแรกเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดมาให้อะนะเพราะว่าเฮ็ด YouTube มาได้สิเข้าสองปีแล้วเนาะบ่จิตเนาะ
แม่นๆๆ
แล้วก็ยังบ่มีแบบว่าอ่า เอฟ ซี ทางท่านใดที่ว่าเฮ็ดเสื้อออกมาให้บ่ซี่แต่ว่าแต่ว่าก็
เออฮู้เฮาเด้ แต่ก็มีอยู่อัน
อ่า ขอบบุญขอบคุณที่ว่า เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่อ่าเริ่มแรกตั้งแต่หนึ่ง ศูนย์เนาะบ่จิตเนาะตั้งแต่ศูนย์จนฮอดปัจจุบันนี้และอ่าคนติดตามก็ได้อันห้าหมื่นเนาะ
ศูนย์พุ่นแหละ ห้าหมื่นบ่บ่แซ่น
หกหมื่นเนาะ
บ่จิตหกได้เด้บ่จิตเนาะ
อ่า บ่จิตกายก็ได้เจ้านะ
<laughs> โดยโดย
หกหมื่นอ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนพี่น้องเนาะ
บ่จิตน่ะหกหมื่นสองพัน
อ่าที่ว่า เนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณเบิดสุผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะที่ว่ายังหับเบิ่งหับชมอ่ามันก็บางเทื่อบางทีถ้าว่าบ่ยังบ่ถึงอกถึกใจทางเฮาก็สิได้ปรับปรุงหรือว่าปรับเปลี่ยนให้ดีที่สุดเนาะบ่จิตเนาะ
โดย โดยเนาะพ่อพี่น้องก็คือว่าอันใดก็เป็นทางคณะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อ่า โดย
อ่าเพิ่นน่ะฝากเสื้อแบบนี้มาให้เนาะอ่าแต่ก็คือทางคณะก็มีทางคณะ อ่าผู้ใหญ่อ่าเพิ่นก็ฝากมาให้อยู่เนาะอ่าก็มีแต่แบบอ่าคนละแบบอ่าแต่ก็
แม่นบ่แม่นเสื้อรูปเฮาหั้นนะอันนี้คือแบบไล่นุ่งเสื้อรูปตัวเองซี้นะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น อ่า นั่นนั่นแหละ ก็ดีมุกดีใจเนาะอันนี้ก็ได้
โดย
เออเนาะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นเนาะทางเฮาก็
เป็นจั่งใด
ขอบคุญขอบคุณ FC และเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าให้กับทางอัน อ่าทีมงานเฮานี่อะนะก็ย้อนทาง FC อ่าสุผู้ทุกคนที่ว่าคอยติดตาม อ่ากดได้กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเสมอมาเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางอันเอื้อนุงยูงเนาะ อ่าที่ว่าได้เฮ็ดเสื้อ
อ่า
พิมพ์เสื้อออกมา
โดยโดยนี่เด้
อ่าเป็นรูปเฮาเองให้ได้ใช้เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะเอื้อเพิ่น ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาเนาะขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด
โดย้สาธุเนาะ
อเนาะ อ่าโทให้อายุมันยืนมันยืนเนาะ
โดยโดย
อ่า
สุดยอดหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจคือกัน
อืม
โอ้ตัวคักเนาะอ่านุ่งอยู่นี่คักอยู่เด้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อ่า
งามงามเนาะบ่เซน
แม่น
อ่ามีแต่ว่านุ่งไปนัดมือกันเนาะป้าตัวแฮงสิคักบ่จิตเองบ่จักพี่น้องเอ้ยคำเว้าเรื่องนัดนี่เนาะมีแต่ว่าซักมันแห้งแล้วก็นุ่งมาซักแห้งนุ่งมาเนาะ
บ่ใช่ก็ หมวกนี่ก็
อืม
ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ใช้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
หลายปีแล้วที่ว่าแบบบ่ได้ใช้นะ
อืมเอ้ามันก็แล้วแต่จุดประสงค์ของไผลาวเนาะพ่อพี่น้อง
อืมแต่ว่าก็สิใช้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิ
เออ
สิใช้อยู่เนาะอ่า
เออ ก็คือว่าแหละเนาะพ่อพี่น้องโอ้เนาะอ่าดีใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวสิ
เสียงไว้ก่อน
เสียงไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเอาไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเอากันเนาะ
อ่าสุดท้ายดูแลมันจังนั้นเนาะว่าเวลา
เอาเซอร์ไพรส์เอาเซอร์ไพรส์มันยังตื่นเต้นเนาะ
แม่น มื้ออื่นนี่คันว่าได้ไปนำกันก็อ่าคันว่าบ่ต้านนี่ต้องต้องบุกบุกถึงกันนะให้นะ
บ่เสียจะเอาไปจัดการเอง
อาแต่ว่าบ่ค่ำนี่ก็คือกันคันว่าอ่าเพิ่นก็
อ่า
เพิ่นมีบางช่วงบางเวลาเพิ่นก็มานำเฮาอยู่เนาะ
อ่า
อ่าก็จะให้เพิ่นคือได้
เดี๋ยวเสียสิบุกไปเฮาให้หน้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ่อ
โอ้
อ๋อ คักๆๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นเสื้อน่ะ งามเนาะ
แม่น
งามหลาย
เอ้าแต่เนาะพี่น้องเนาะคือใส่แบบซี้บ่จิ
เอ้ามันมันบังหน้าเด้มันบังหน้าแบบว่าเออคือหางบังหน้า
ฮะ กลางคืนบ่ อ๋อเห็นบ่บังหน้าเนาะ
แม่นค่ำกลางเว้นใครอยู่มันหาก
อ่า
กลางเว้นเฮาบัด คือว่าเนาะพ่อพี่น้องทีมงานเฮามันบ่พอกัน
แม่น
อ่าก็เลยแบบว่าเอ้า
เอาแล้วจังมีต้องมีจักมื้ออยู่ดอกเนาะที่ว่าเราสินัดแล้วก็นัดกันแล้วก็ใส่เสื้อแบบเดียวกันพร้อมกันเนาะ
อ๋อหากทางบ่
เพิ่นว่าทางเอื้อยเพิ่นว่ายังแต่ว่าเวียดที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดออกมาเพราะว่าเพิ่นว่าเอาไว้รอบหน้าเด้อเพิ่นนั่นนะ
อ่า โดยจั่งใดก็
อ่าบ่
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเฮาได้ส่ำนี้เฮาก็โอ้ดีมุกดีใจหั้นแหละ
โดยโดย
อ่าเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ อ่าหลายครั้งหลายคราวอยู่เนาะอ่าที่ว่าอ่าให้ทางทีมงานเป็นสะพานบุญให้หั้นนะ
<laughs> โดย
นี่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นจึงเฮ็ดให้ขนาดนี้เนาะตั้งใจดีเด้พี่น้อง
อ่า แม่นแม่น
อ่า
เอาโอเคเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า โอ้ลมกันมาหลายพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็ไปอาบน้ำในก่อนบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
ถือว่ามื้อนี้ก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าทางแบบเพิ่นฝากเสื้อมาให้เฮาเนาะอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
อืม
FC เนาะเบิดทุกท่านเนาะที่ว่าอยู่ในช่องของบ่แสนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางบ่จิตพร้อมเนาะ
โดยโดย โดย
อ่า หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าคนพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าให้ทางบ่แสนมีมื้อนี้ก็ย้อนกับทาง
โดย
FC เนาะคอยเป็นอยู่ในเบื้องหลังให้เนาะบ่จิตเนาะ
โดยโดย
อ่าที่ว่ามีมื้อนี้ถ้าว่าด้วยตัวเองนี่ก็ห่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าคือสิยากอยู่เนาะบ่จิตเนาะอ่าก็ยังว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้ก็อ่าให้ได้มีให้ให้มีเฮาในมื้อนี้เนาะอ่าว่าบ่ไปแล้วก็ลิ้นพันกัน <laughs> ดีใจให้
<laughs> โดยโดย
อ่าเอาสำหรับวันนี้เนาะลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะถ้ารุ่นอ่าคลิปของที่ว่าสิเอาเสื้อไปเซอร์ไพรส์ทางบอต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ทางเฮาบ่ได้เห็นผู้เพิ่นดอกเนาะถ้ารุ่นมานำกันว่าผู้เพิ่นสิเป็นลักษณะใดนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะขออ่าลาพี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
อื ม สบายด
สบายดี
ขอบคุณหลายๆเด้
บ๊ายบาย
อ <laughs> โดยโดย